แม่กิ่งพาสายฟ้าไปหาหมอนะคะ กลัวคงกลัวแม่เอาไปทิ้งละมั้งร้องใหญ่เลย ร้องตั้งแต่ออกจากบ้าน สายฟ้าไม่ต้องกลัวนะลูกแม่ไม่ได้เอาสายฟ้าไปทิ้งที่ไหนนะลูกนะ แม่ไม่ได้เอาสายฟ้าไปทิ้งที่ไหนลูกแม่พาสายฟ้าไปหาหมอ แม่เห็นสายฟ้าอื้อไม่ออกเลย กินยาระบายแล้วก็ยังอื้อไม่ออกนะคะ ก็เลยจะพาไปหาหมออีกรอบค่ะ กลัวกลัวออกนอกบ้านอ่ะอยู่ในบ้านเก่งเหลือเกินแต่ออกนอกบ้านเนี่ยกลัวมากมายค่ะ กลัวเอาไปทิ้ง ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่ไม่ได้เอาหนูไปทิ้งที่ไหน แม่ไม่ได้เอาหนูไปทิ้งที่ไหนเอาไปให้ใครนะลูกนะ แม่พาหนูไปหาหมอเฉยๆ เนี่ยค่ะ ชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ที่ถูกโยนทิ้งมาให้แม่กิ่ง โดยที่ไม่เหลียวแลเลยค่ะ แม่ไม่ทิ้งหนูนะลูกแม่ไม่ทิ้งหนูนะ
พี่ได้ชั่งน้ำหนักยัง
ไม่ได้ช่างค่ะ ยังไม่ได้ช่างเขาบอกว่ามันต้องช่างค่ะเมื่อกี้
ไปชั่งก่อนก็ได้
อาม่าช่างอย่างเงี้ย
มาเด็กๆมากินข้าวมาเร็วๆเดี๋ยวแม่กิ่งจะทำข้าวให้เด็กๆกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาสายฟ้าไปหาคุณหมอค่ะ พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งพาสายฟ้าไปหาโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วค่ะ ไปหาโรงพยาบาลหนึ่งแล้ว พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งพาสายฟ้าไปหาโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะให้ ไปหาวิธีดูว่าจะทำยังไงจะเอาอื้อน้องออกมาได้ คุณหมอก็เลยตรวจเช็คดูแล้วคุณหมอก็ บอกว่าคุณหมอก็เอามือสอดเข้าไปค่ะคุณหมอบอกว่าเชิงกรานสายฟ้าเนี่ยเล็กมากๆเล็กมากๆแม้แต่นิ้วของคุณหมอที่นิ้วเล็กๆนิดเดียวเองก็ยังเล็กกว่านิ้วคุณหมอเลยค่ะ ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบอื้อออกมาเองได้ มีวิธีทางเดียวคือต้องไปผ่าตัดอย่างเดียวเลย แม่กิ่งก็เลยจะต้องรีบมาให้อาหารเด็กๆค่ะมาดูแลเด็กๆในบ้านเรียบร้อยก่อนแล้วแม่กิ่งก็จะพาสายฟ้าไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ทางคุณตาคุณยายหมอท่านแนะนำมาค่ะ ที่ทางนนทบุรีเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะพาสายฟ้าไปที่นั่น เดี๋ยวดูแลเด็กๆในบ้านให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพราะว่าคุณหมอที่แม่กิ่งพาไปหาเมื่อกี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า เขาไม่สามารถอื้อเองได้เลยเพราะว่า ข้างในท้องเขาอ่ะมันเยอะมากมันมีเยอะมากแล้วมัน มันก้อนมันใหญ่มัน แล้วเชิงกรานเขาจะเล็กมากอย่างที่บอกเนาะที่แม่กิ่งให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์เมื่อวานนี้ที่ว่า น้องเคยได้รับอุบัติเหตุมาแล้วทำให้เชิงกรานน้องแคบ ทำให้เชิงกรานน้องแคบก็เลยเนี่ยค่ะ คุณหมอบอกว่ามีวิธีเดียวเลยก็คือต้องผ่าตัด ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสายฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ดูค่ะ อัปเดตให้ดูแต่เดี๋ยวตอนนี้แม่กิ่งขอ อนุญาตดูแลลูกๆในบ้านกันก่อนค่ะ แล้วตอนนี้แม่กิ่งก็ว่าจะไป วันนี้ว่าจะไปรับบุญมีมาด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวคอยดูต่อไปนะคะแต่ว่าแม่กิ่งก็นำคลิปของบุญมีมาให้ดูด้วยแล้วค่ะ ทำคลิปของบุญมีมาดูด้วยว่า วันนี้น้องเป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวไปติดตามนะคะติดตามรับดูรับชมได้ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสายฟ้าด้วยค่ะ บุญมีกินข้าวเหรอลูก พอดีแม่กิ่งพา น้องแมวของน้องคีมาทำหมันนะคะแล้วก็พาสายฟ้ามาปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งแล้วก็ เลยแวะมาเยี่ยมบุญมีค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวแม่กิ่งจะมารับบุญมีกลับบ้านค่ะแต่ตอนนี้ก็เลยเยี่ยมเขาไว้ก่อนพอดีแม่กิ่งยังยุ่งๆอยู่เนาะ ก็เลยให้น้องอยู่กับคุณหมอไปก่อน มารอบนี้ยิ่งผอมลงมากเลยค่ะ พอมาวันนี้น้องยิ่งดูแบบแห้งลงมากๆเลย แต่น้องก็กินได้อยู่นะคะน้องก็พอกินได้อยู่ แต่ตัวแห้งลงแห้งลง ทำไมชีวิตหนูน่าสงสารอย่างเงี้ยลูกเอ้ยบุญมีฮะ ฮะ แห้งลงมากกว่าเมื่อวานที่แม่กิ่งมันเยี่ยมนะคะ น้องก็จะมีกระตุก มีหัวสั่นค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวแม่มารับบุญมีนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มารับบุญมีนะบุญมีอดทนนะลูกนะ มีเสียงเรียกแม่เหรอลูก บุญมี ครับบุญมีอยากให้แม่พาบุญมีกลับบ้านนะลูก เดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะ ครับเดี๋ยวแม่มารับบุญมีครับ เดี๋ยวแม่มารับบุญมีนะลูกนะ มีการอื้อด้วย บุญมีกินเยอะๆนะลูก นะบุญมีกินเยอะๆนะลูกนะ รู้ไหม บุญมีกินเยอะๆกินให้อิ่มๆนะลูก นะ น้องก็ยังให้น้ำเกลืออยู่นะคะแล้วก็น้องก็จะแบบ ขับถ่ายเหลวออกมาค่ะคุณหมอก็เลยต้องสวนแบบนี้ เพราะว่าน้องจะ แบบฉี่ออกตลอดค่ะ คุณหมอก็เลยสวน ครับอยากกลับไปอยู่กับแม่เหรอลูก แม่มารับผมไวๆนะครับ เอ้ยน่าสงสารจังเลยค่ะ ครับรู้แล้วลูกแม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่มารับบุญมีนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ทำธุระอะไรเสร็จก่อนวันนี้แม่ยุ่งมากๆเลย แม่ต้องทำหลายอย่างเลยลูก วันนี้ยุ่งนะคะทำหลายอย่างเลยทั้งดูแลเด็กๆในบ้านทั้ง ต้องพา แมวของน้องครีมลูกของแม่เกียงอะค่ะ มาทำหมันแล้วก็เดี๋ยวต้องพาสายฟ้า ไปปรึกษา ที่โรงพยาบาลอีกที่อื่นดูค่ะว่ามีวิธีรักษาแบบไหนบ้างที่มันแตกต่างจากที่นี่ ถ้าไม่มีก็ค่อยเอากลับมาที่นี่ค่ะ รอแม่นะลูกนะ นะ วันนี้มีเสียงเยอะอยู่นะคะ วันนี้มีเสียงเยอะมีส่งเสียงอ้อนแม่กิ่งอยู่ ใช่ไหมลูกบุญมีอ้อนแม่ใช่ไหม อ๋อมีเสียงครับเดี๋ยวลูกครับ ครับ ครับ มีเสียงเรียกนะคะวันนี้ มีเสียงเรียก แต่แม่มานะ แต่แม่มารับบุญมีกลับบ้านนะลูกนะ บุญมีรอก่อนนะ กินก่อนลูกกินเยอะๆนะลูกนะ กินอาหารเยอะๆกับพริบตารู้เรื่อง ผมจะรอแม่ครับ แม่อย่าลืมผมนะครับแม่มารับผมด้วยนะครับ ผมจะรอแม่มารับครับ น่าสงสารนะคะ ยิ่งมาวันนี้ก็เขาก็ยิ่งผอมลงผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งน่าสงสารแต่เขาก็พยายามที่จะเรียกแม่กิ่งค่ะ พยายามที่จะเรียกแม่กิ่งอยากคุยกับแม่กิ่ง เดี๋ยวแม่กิ่งไปเคลียร์อะไรที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนค่ะ รู้จักเลียตัวเอง เลียตัวเองนะคะ